รอดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับหลายๆคนก็คงจะงงว่าเป็น บี แอล Series แต่ทำไมชื่อว่าเขมจิราต้องรอดก็มีที่มาที่ไปก็คือว่าเขมจิราเป็นชื่อที่ตั้งเพื่อเขาเรียกว่าแก้คำสาปบางอย่างเป็นชื่อผู้หญิง
อ๋อ
ในชาติที่เราเกิดมาเป็นผู้ชาย ซึ่งมันก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นระหว่างทางที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดเพราะว่าถ้าอายุครบ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ปุ๊บเราอาจจะต้องเกิดอะไรบางอย่าง
โอ
แต่เราจะต้อง survive สิ่งนี้ให้ได้โดยที่เราต้องอาศัยการพึ่งพาจากพ่อครูพรัน
้ ครับ
นะครับหรือว่าเพื่อนๆของเขมจิราเองนะครับก็เป็นเรื่องราวของไสยศาสตร์
อ่า
ซึ่งคิดว่าเหมาะกับธีมปีหน้าของ
ครับ
iQIYI มากๆเลยครับเพราะว่า
ครับผม
iQIYI บอกว่าจะผลักดันเรื่องของไทยซอฟต์พาวเวอร์ใช่ไหมครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะผลักดันในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ภาคอีสานซอฟต์พาวเวอร์ไทย
ครับผม
ซึ่งคิดว่าถ้าส่งไปสู่ระดับ global แล้วเนี่ยคิดว่าความเป็นไทยบางอย่างน่าจะถูกเล่าเรื่องผ่านความเป็นซีรีส์วายแล้วก็น่าจะแบบ
ครับ
ทำให้เรื่องนี้ได้ถูกพูดถึงไปกว้างมากขึ้นเหมือนกันครับ
โอ้โหนี่นะครับน่าสนใจมากๆแค่ฟังชื่อนะครับเขมจิราต้องรอดนะครับผมก็น่าสนใจแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ข่าวมาว่าคือผมว่าทุกคนนะครับแฟนๆทุกคนก็จะเห็นด้วยกันคือหนังสยองแต่ว่านักแสดงหล่อจังเลยนะครับผมหล่อไหมครับหล่อมากเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับนักแสดงทั้งสี่ท่านด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผม